กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับกษิดิ์เดชครับรับเคยท้อจนเกือบเลิกเล่นครับก่อนฮึดสู้จนติดทีมชาติไทยครับกองกลางตัวเก่งของสุพรรณบุรี FC เผยว่าเคยท้อแท้ครับหลังจากเกือบไม่มีสโมสรเล่นจนกลับมาสู้จนทำให้ฟอร์มการเล่นกลับมายอดเยี่ยมและมีชื่อกลับมาอยู่ในสารบบทีมชาติไทยอีกครั้งครับกษิดิ์เดช เวทยาวงศ์ลงสนามในศึกโตโยต้าไทยลีก 2020 ถึง 2021 ไปแล้ว 8 นัดครับและทำไปแล้ว 3 ประตูจนทำให้อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับเรียกตัวมาแทนที่โชติพัฒน์พุ่มแก้วตัวริมเส้นจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่ถอนตัวออกไปเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับโดยกษิดิ์เดชกล่าวว่าดีใจครับที่ได้กลับมามีชื่อติดในทีมชาติไทยอีกครั้งมันพูดไม่ออกเลย เหตุผลที่ทำผลงานได้ดีในปีนี้ น่าจะอยู่ที่อาเดบาโยกาเดโบให้อิสระในการเล่นมากขึ้นครับ เพื่อนร่วมทีมทุกคนก็ช่วยกันเล่นช่วยกันสนับสนุนซึ่งกันและกัน แต่ผมยังมีจุดอ่อนที่ต้องทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อก่อนก็ท้อนะเพราะก่อนหน้านี้ได้ไปเล่นในไทยลีก 2 และเกือบไม่มีทีมเล่นแล้วครับแต่ยังดีใจที่กลับมาได้ต้องขอบคุณตนเองและครอบครัวเพราะเราต้องเลี้ยงดูครอบครัวอยู่มันทำให้ถอยไม่ได้ครับผมเองยังใหม่กับทีมชุดใหญ่แต่ก็ยังดีที่มีเพื่อนที่เล่นด้วยกันสมัยเยาวชนทีมชาติอยู่ในทีมชุดนี้เยอะครับส่วนตัวต้องโฟกัสกับการทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับและเรียนรู้ระบบต่างๆของนิชิโนะให้เร็วที่สุดสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับจะเดินทางไปรายงานตัวที่โรงแรมซับมิตวินมิลในวันที่ 7 ตุลาคมนี้เวลา 12 นาฬิกาสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ